woonwink สวัสดีค่ะ นี่คือพิมพ์วุ้นที่เราเตรียมไว้เพื่อที่จะทำออเดอร์ในวันนี้นะคะ พิมพ์เหล่านี้นะคะได้ถูกล้างและตากให้แห้งและเก็บใส่ถุงพลาสติกแห้งอย่างดีและใส่ในลิ้นชักในที่ของเขาไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ แต่ถึงยังไงนะคะ ก่อนที่เราจะทำวุ้น เราก็ต้องล้างเขาอีกทีหนึ่งนะคะ เพราะว่าเมื่อกี้นะคะ เอาเขามาดมแล้วมันก็จะมีกลิ่นแบบกลิ่นอับกลิ่นเก่าๆอย่างนี้นะคะ นะคะ วันนี้ก็เลยคิดว่าจะเอาเทคนิคนี้มาแชร์ เทคนิคง่ายๆมากเลยนะคะ เพื่อนๆต้มน้ำให้เดือดเลยนะคะ แล้วก็นำพิมพ์วุ้นทั้งหมดของเรานะคะ หาภาชนะที่ทนร้อนนะคะ แล้วก็นำพิมพ์วุ้นของเราแช่ลงไปทั้งหมดแบบนี้นะคะ เหมือนการเอาพิมพ์วุ้นทั้งหมดมาลวกอีกครั้งก่อนที่เราจะทำวุ้นในออเดอร์ถัดไปอะค่ะ เมื่อเราลวกเขาเสร็จแล้วนะคะ เราก็พักเขาให้สะเด็ดน้ำนะคะ เพื่อที่ว่าเราจะได้ทำวุ้นในออเดอร์ถัดไปได้อย่างสบายใจนะคะ พวกกลิ่นพวกนี้นะคะ มันก็อาจจะมาจากกลิ่นตู้หรือกลิ่นอะไรที่เราเก็บเขาไว้แล้วก็ติดมากับพิมพ์วุ้นน่ะนะคะ บางครั้งนะคะ เราก็คิดว่าเราล้างสะอาดแล้วเนาะ เก็บไว้ในที่มิดชิดแล้วนะคะ แต่ว่าก่อนทำวุ้นทุกครั้งนะคะ ก็อยากให้เช็คพิมพ์วุ้นของเราอีกทีอะนะคะ ก่อนที่เราจะเทวุ้นลงไปอะนะคะ ไม่อย่างนั้นเวลาที่เราแกะวุ้นออกมาแล้วส่งงานลูกค้าแล้วนะคะ เขาก็อาจจะมีกลิ่นที่ไม่พึงประสงค์ติดไปกับวุ้นด้วยนะคะ เพื่อความชัวร์ความปลอดภัยความสบายใจนะคะ ก็อยากให้เพื่อนๆนำเทคนิคนี้ไปใช้กันนะคะ ง่ายๆค่ะ แค่ลวกน้ำร้อนเท่านั้นเองแล้วสะเด็ดน้ำ แล้วหลังจากนั้นเราก็นำไปตากผึ่งลมไว้นะคะ ในที่ที่ไม่มีฝุ่นเข้า เราก็นำพิมพ์ทั้งหมดนะคะ มาวางในที่ที่มิดชิดไม่มีฝุ่นเข้านะคะ เดี๋ยวจะเปิดให้มีอากาศเข้ามานิดนึงนะคะ ยังไงเพื่อนๆลองนำเทคนิคนี้ไปใช้กันดูนะคะ เดี๋ยวอันนี้เราจะตากไว้สักชั่วโมงหนึ่งนะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะเริ่มทำวุ้นกัน ก่อนเพื่อนๆทำเพื่อนๆก็เคาะเคาะน้ำที่ติดอยู่ในพิมพ์ตามซอกออกก่อนก็ได้นะคะ เวลาเราหยอดวุ้นลงไปเนี่ย วุ้นของเราจะได้เข้าไปถึงซอกกลีบของดอกไม้ เพื่อนๆก็จะได้วุ้นกะทิที่แกะออกมาจากพิมพ์แล้วดูสวยงามนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ หรือคอมเมนต์มาคุยกัน เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่อง woonwink ด้วยนะคะ วันนี้ woonwink ต้องไปก่อนแล้วค่ะ เรามีออเดอร์รออยู่ วันนี้สวัสดีนะคะ